สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็กลับไปในเกมแหกคุกนรกกันอีกแล้วซึ่งก็บอกเลยว่าคราวที่แล้วที่เราเล่นไปเนี่ยเราออกจากคุกเลเวลหนึ่งได้แล้วนะครับนะตอนนี้เราก็โดนจับมาอีกแล้ว แล้วเขาก็เพิ่มระดับการแหกคุกให้มันยากขึ้นนั่นก็คือเลเวลสองนะครับตอนนี้เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับเราออกไปข้างนอกก็ได้นะฮะเราสามารถเอาหัวออกไปได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะเอาหัวออกไปออกแม่งเลยหัวกู อ่ะโอเคตอนนี้วันที่สิบแปดแล้วเออผมก็เตรียมพร้อมขายบุหรี่ของผมเดี๋ยวเราจะซื้อการ์ดเพิ่มโอ้ว่าไงพี่อ้วนเอาพี่อ้วนก็ติดเหมือนกันนี่หว่าพี่อ้วนจากคุกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วต่อมาท่านผู้ชมมีเฟอร์นิเจอร์อันใหม่ว่ะของใหม่ไฟเหรอยังไม่เคยซื้อเลยว่ะอ่ะแล้วต่อมาเฟอร์นิเจอร์ใหม่ไว้ให้ตั้งตรงไหนดีนะครับมันคือโคมไฟนะฮะแบบใหม่เราจะให้มันตั้งตรงนี้แล้วกันหรือว่าด้านบนเลยไหมตรงไหนดีวะอืมตรงนี้แล้วกันอืมโอเคหาตกกลางคืนก็ทำบุหรี่ เป็นของหากินให้เรานั้นสุขอิ่มใจกูร้องอะไรอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยกูทำงานบุหรี่ดีกว่ากูอย่าเป็นเลยนักร้องเนี่ยเออโอเคอ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแล้วกูจะฉีกกระดาษทำไมถ้ากูจะเขียนว่าเนี่ยไอชิบหายโอ้โหอ่ะทำเชือกแล้วกันไปยังพอได้ทำอะไรอยู่เอ้า โอ้มีบุหรี่กันหนึ่งโอ้ชีวิตกูต้องไปกลับเริ่มใหม่เลยกูเพิ่งขึ้นมาตะกี้เฮ้ยต่อมาอุ้ย ลืมเก็บหลักฐานนะผู้ชม เอ้าไม่ ไม่ของทั้งหมดของฉัน ไม่โอ้พวกฉันได้ข่าวว่าแกโดนขโมยกระดาษอุปกรณ์ทำหมดเลยนี่หว่าเสียใจด้วยนะวัยรุ่นฉันเสียใจด้วยฉันเสียใจด้วยจริงๆเจ๊นั่นน่ะมันสายตาดีเออนายควรที่จะซื้อตู้นะนะครับโอ้จบเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้อ่านเอ้าไอ้หมอนั่นมันช่วยผมแล้วผู้ชม ไอ้หมอนั่นมันช่วยผมสงสัยมันไปค้นมาให้ผมในตู้เก็บของตำรวจได้นะครับนะเออมันทำงานเป็นภารโรงหรือเปล่าวะตือเฮ้ยชีวิตทำบุหรี่ ผมลองเอาเพื่อนให้เพื่อนข้างห้องดีไหมท่านผู้ชมเอาไหมเฮ้ยมีใครอยากได้บุหรี่บ้างเฮ้ยมีใครอยากได้บุหรี่โอ้ยตำรวจมาชิบหายแล้วตำรวจมา เพื่อนเอาเปล่าบุหรี่ร้านนอกให้บุหรี่เอาเปล่าเออห้าพันบาทห้าพันห้าพันเร็วซื้อเลยที่ตำรวจจะมาเร็ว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 ซื้อไหมเนี่ยเอาอ่ะรับไปเออ เอาเอาตังค์ล่ะเฮ้ยเอาตังค์ชิบหายตำรวจ เปล่าครับเปล่าทำอะไรนะครับ เฮ้ย โอ้เธอทำบุหรี่อีกแล้วนะโอ้ยยายเจ๊ดิต้องให้สินบนอ่ะเจ๊ให้สินบนอ่ะไม่ ไม่กูทำอะไรลงไป กูโดนจับรอบสองโอ้ยไอ้บ้าโอ้ยแกโดนจับอีกแล้วหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยคราวนี้ฉันไม่ช่วยแกนะพี่ดำ พี่ วันนี้วันที่ยี่สิบของผมพี่ช่วยผมเถอะพี่ พี่ครับ กูไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อนกูไม่เหลืออะไรให้มึงแล้ว ฉันขอทิ้งขยะก็ได้นี่อะขยะอาจจะขายได้โอเคขายได้ห้าเหรียญเฟอร์นิเจอร์ฉันขอโทษนะฉันขอโทษนะเจ้าโคมไฟที่ฉันซื้อมาโอเคมาขายได้เท่าที่ขายได้ชีวิตนี้แล้วจากนั้นฉันก็จะเอาดีด้วย ฉันจะขายโต๊ะของฉันทิ้ง นี่มันคือการเสียสละที่ดีที่สุดนั่งทำแบบนี้แหละนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาเอาขยะบังแบบนี้ได้ไหมนะครับแล้วเขาจะไม่ถามเราว่าแบบโต๊ะมึงหายไปไหนวะไอ้คอยโอเครีบฉีกกระดาษอ่าฉีกกระดาษเออกูทำอะไรไม่ถูกเว้ยไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนถ้าตำรวจเข้ามาเห็นเราต้องรีบทำภายในครั้งเดียวเร็วเข้า โอเคโอ้โหนี่ผมนั่งยองของจริงนะเนี่ยนั่งยองเลยเขียนเขียนเรื่องราวว่าตอนนี้เรากำลังจะโดนตำรวจจับหรือเปล่า เร็ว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 เขียนเขียนเขียนเร็วได้รูปอะไรอุ้ยเรื่องตลกเกี่ยวกับตีนของใหม่วะเนี่ยอันนี้ของใหม่วะแฮมีแค่ดินสอครับผมมีแค่ดินสอขอตังค์หน่อยครับโอ้ยอย่ากวนตีนขอตังค์หน่อยครับโอ้ยอย่ากวนตีนกูฮ่ามันไปแล้วโอเคสบายกูแล้วโอ้พระเจ้าท่านผู้ชมผมว่าผมแม่งอัจฉริยะว่ะได้รอดมาได้ไงวะเนี่ยมีแค่ถังขยะอันเดียวขายไปอยากได้อะไรขายไป นี่ขายต่อมาวันที่สองของเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำเชือกดีกว่าโอเคเฮ้ยชิบหายแล้วเชือกเฮ้ยเอ้ามันยัดใส่ถังขยะไม่ได้ลืมไปดึงออกจากกันได้ไหมเอาออกดึงออกงั้นก็ทำบุหรี่เท่าที่ทำได้ ยังพอมีตังค์กู้ชีพตัวเองได้อยู่นั่งยองเหมือนในชีวิตจริงเลยนะเนี่ยถ้ามองไปเนี่ยเห็นไข่กูหมดแล้วเนี่ยโอเคเอ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วโอเคทำลายหลักฐานทำลายหลักฐานทำลายหลักฐานแล้วไอ้นี่ล่ะเอาไงเอาไงอ่ะกูยัดเข้าไปไม่ได้ตำรวจอยู่นู่นท่านผู้ชมเรามีเวลาไม่มากติ๊กลงลงลงไปลง เอาเอาใส่ไว้หัว เขาก็เห็นนี่ไอ้ไฟนี่ครอบครอบนาฬิกา ไม่ได้เออเอาไงดีวะไม่ เชือกโดนจับไม่ ไม่ไม่ใช่ของผมโจทย์ด้วยไม่ใช่ ไม่ใช่ของผม เออโอเค บุหรี่ยังเหลืออยู่นะครับแต่มันเอากระดาษเราไปด้วยเฮ้ยเอาละท่านผู้ชมต่อมาผมต้องกู้ศักดิ์ศรีผมแล้วว่าผมต้องเอาโต๊ะผมคืนไว้ในวันนี้นะครับนะผมทำโอ้โหบุหรี่เยอะมากนะครับนะบุหรี่เยอะสุดๆวันนี้เออโอเค วันนี้เราก็ต้องโอ้โหเขียนเรื่องราวด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเลลลี่เลลลี่ที่รักของเราโอเคตอนนี้เอาเฮียตำรวจหายไปแล้วตำรวจหายไปแล้วตู้เก็บโอเคขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนนี่อีกมือนึงเขียนอีกมือนึงเก็บของแม่งโคตรสุดเลยกูโอ้คราวนี้นายมีของอะไรบ้างนะพวกขอโทษทีนะฉันไม่เคยเห็นหน้านายชัดๆเลยขอไปดูหน้านายชัดๆดิโอ้ว่าไง วันนี้ฉันมีเยอะเลยนะนี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวบุหรี่แล้วก็นี่ <laughs> กระดาษแล้วก็บุหรี่อีกสองมวนโอ้โยนมาเลยพวกพวกเราจะรวยไปด้วยกันนะครับไปรวยด้วยกันเราเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมซื้อของมาเยอะเลยเว้ยคราวนี้เราจะมาทำช่วยๆกันนี่แหละท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอาล่ะคราวนี้ล็อตใหญ่นะครับเราต้องรีบทำมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะเรายังเหลือเชือกอีกโอ้โหอีกสี่เส้นเลยโอเคเชือกอีกสี่เส้นไม่เป็นไรเราน่าจะทำได้โอ้ยตำรวจมาเร็วจังเลยว่าเร็วเกินเร็วเกินไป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 ประตูปิดฮึบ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 เฮ้ยมันเจออะไรอ่ะ มันเห็นอะไรมันเห็นกล่องนี่กับเชือกนั่นไม่เชือกฉันแม่งเอากระดาษกูไปด้วยแม่งเฮ้ยเสกเป็ดมาท่านผู้ชมต่อมานะครับผมซื้อโปสเตอร์อันใหม่ว่ะโปสเตอร์ของคุกเวลสองจะเป็นยังไงวะอ่ะตรงนี้เลยแล้วกันแฮะนี่ห้า The Great X Crab กูอ่านถูกไหมเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้พวกผู้คุมทำไมมันชอบมาด้านขวาเยอะจังเลยวะนะครับถ้ามาด้านขวานี่มันจะมาหาเราเร็วมากเลยเราต้องรีบทำลายหลักฐานนะครับก่อน ก่อนก่อนก่อนจะชิบหายนะฮะเดี๋ยวอันนี้อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วดูดิดูมันดิโอ้ฉันได้ยินเสียงไข่พันฟอยวะเฮ้ยไข่พันฟอยชิบหายแล้วปิดปิดดิว่าปิดอึ๊บ ประตูปิดประตูปิดสวัสดีครับโอ้ยังไม่หลับอีกร้อยคอยฮะอย่าทำอะไรพี่เล่นพี่เลนนะเว้ยอ่ะถึงเวลาที่ผมจะต้องปลดล็อกเฟอร์นิเจอร์ของใหม่แล้วเฮ้ยได้อ่างซิงค์ล้างล้างมือว่ะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอ๋อ แผ่นเทปวิดีโอนี่หว่าใช่แล้วนะครับที่ เออนี่คือ การหนี ที่ช่ำชองที่สุดฉันบอกเลยว่าพวก พี เอส ไอ จะไม่สามารถจับเราได้ถ้านายได้ใช้ฮุก้า อะไรวะฮูก้าเหรออ่ะกูเล่นอันนี้รอแล้วกันอันนี้คืออะไร ไมโครเวฟ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยท่านผู้ชมของใหม่ว่ะของใหม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาขวดมาทำไมเอาขวดมาใส่น้ำนะฮะเอาแล้วเว้ยนี่ใส่ ใส่ปุ๊บเต็มใช่ไหมเต็มแล้วยังไงต่อเต็มแล้วก็ใส่นี่เข้าไปเหรออย่าบอกนะเฮ้ยเป็นระเบิดควันปะเนี่ยโอ้นี่ไงเอารู้เว้ยเสร็จแล้วอ่ะแล้วยังไงต่อกินเหรอ คู่ตาย เอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชมนะตะกี้มันบอกให้เราเขย่าเหรอเขย่าเขย่าอึ๊บโอ้ถ้าเขย่าออกมาจะกลายเป็นระเบิดขวดเอาละครับต่อมาภารกิจเอ่อต่อไปที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเดี๋ยวก่อนนะผมขอซื้อขวดเลยแล้วกันขวดของใหม่แล้วก็อ่างด้วยนะครับมีอ่างด้วยว่ะโอเคเราจะเอาตังค์ทั้งหมดไปซื้ออ่างเออซื้ออ่างเว้ยกูจะซื้ออ่างมามามาโอเคเริ่มเลยอันดับแรกนะครับอ่าผมจำวิธีได้นี่เติมน้ำใส่ขวดพอน้ำเต็มเสร็จปุ๊บมาง่ายๆนะครับขวดทำง่ายมากระเบิดขวดโอเคใส่ได้ระดับหนึ่งจนมีสีที่ตีสีเขียวจากนั้นก็เปิดไฟเปิดไฟไม่เกี่ยวหรอกเขย่าเขย่าแรงๆนะฮะเขย่าแรงๆอือเร็วเข้าเออเขย่าตำรวจมาแล้วเร็วเข้าเขย่าเขย่าเออโอเคมากูได้ระเบิดขวดแล้วเว้ยโอเคเก็บไว้อ้าวท่านผู้ชมตอนนี้ชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมลิ้นชักกูเปิดไม่ได้ลิ้นชักกูติดดิโอ้โหเซ็งเลยผมจะเอาไอ้กอกน้ำนี่ออกยังไงเนี่ยเฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจครับคุณตำรวจเดี๋ยวก่อนกูจะเอาออกไงเนี่ยเฮ้ยอ่ะกูล้างมือเล่นแล้วกันอ่ะ โอเคล้างมือเออไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยถึงเวลาเออเป็นนักกวีแล้วเว้ยวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอเสือตัวหนึ่งฉันเดินไปถามมันแล้วมันก็ตอบว่าสวัสดีไอ้เจ็ดแหม่ม ไม่ใช่แล้วฉันจึงตอบว่าใบเท่าไหร่กูร้องเพลงอะไรเนี่ยโอเคขอเรื่องแบบว่าเรื่องสนุกได้ไหมขอแบบดราม่ามีดราม่ามีฉากร้องไห้ให้คนในคุกมันได้แต๋วแตก กูเจอตูดอีกแล้ว เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาในวันนี้ วันนี้เราจะเน้นทำระเบิดขวดอย่างเดียวเว้ยเพราะระเบิดขวดคือชีวิตกรอกน้ำเหมือนที่แม่ <laughs> กูชอบใช้กูเนี่ยอ่าโอเค น้ำของเราเป็นน้ำของรัฐบาลน้ำในคุกใส่ผงไปใส่ผงเข้าไปปึ๊บเริ่มเขียวเขียวได้ที่ดิฮ่าระเบิดขวดจากนั้นเขย่าปึ๊บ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 โอ้ย อือได้แล้วโอ้ท่านผู้ชมดูในลิ้นชักนี้นะครับมีแต่ระเบิดขวดทั้งนั้นเลยอ่ะอ่ะแล้วต่อมาเราต้องเอาระเบิดขวดให้หมอนี่นะครับไปทำภารกิจมันบอกว่าต้องการระเบิดขวดสองชิ้นอาจื้อโหระเบิดขวดชิ้นหนึ่งสามสิบหกนะครับว้าวโคตรเยอะเพื่อแลกกับอะไรเนี่ยแอปเปิลเหรอโอ้ เอาไหมกูจะไปแอปเปิลแล้วก็มาปลดล็อกกล่องกันนะครับว่าได้ของอะไรบ้างโอเคหวังว่าจะได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆนะอยากได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่มานานแล้วฮะในนี้นะครับมันบอกวิธีครับอุปกรณ์ของใหม่ด้วยว่ะผมจะไม่ดูเว้ยผมจะไปขายต่อได้ไหม กูเป็นคนบอกเอามาบอกวิธีมึงมึงจะมาขายต่อกูดิได้ไอ้คอยคือยังไงกูต้องดูใช่ไหมดูหรือเปล่ากูต้องกูจะไปต้องดูไหมเอาแอปเปิลมึงไปขายได้ไหม ว้าวได้แปดบาทอ่ะดูมันสักหน่อยก็ได้เอ้านี่คือวิธีการทำเอ่อเดี๋ยวก่อนนะการทำน้ำผลไม้เหรออ่ะอะไรนะครับเฮ้ยอันนี้โอ้วิธีทำน้ำผลไม้นะผู้ชมทำน้ำผลไม้ว้าวเจ๋งเลยเติมน้ำแล้วก็ใส่แอปเปิลเข้าไปใช่ไหมโอ้โหนี่เป็นวิธีเอาตัวรอดแบบในคุกของแท้นี่หว่าคือคุณเลือกไม่ได้อ่ะคุณสามารถหั่นไม่ได้ด้วยคุณใส่เข้าไปทั้งก้อนแบบนี้เลยอะไรวะเนี่ยแล้วก็เขย่าเหรอเขย่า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 อึ๊บโอ้ กลายเป็นเดี๋ยวก่อนนะแอปเปิลหรือมะเขือเทศวะเนี่ยแอปเปิลดิมันต้องแอปเปิลดิมาท่านผู้ชมต่อมานะครับรู้สึกว่านี่จะเป็นวิธีการทำแอลกอฮอล์ใช่ไหมแต่คราวนี้มีแอปเปิลแค่ลูกเดียวอะแล้วจากนั้นใส่แอปเปิลเข้าไปในนี้เหรอจับมาแล้วก็เขย่าเหรออ้าวแล้วทำไมตะกี้สองลูกมันเขย่าออกมาแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งวะ <laughs> อะไรวะกูงงวะเนี่ยเกมนี้ ฮาลาลาลาดาฉันได้สูตรการทำเหล้าแล้วนี่ใส่เข้าไปแล้วจากนั้นก็เขย่าใช่ไหมจับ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 ดิโอ้โหกลายเป็นเหล้าดิเฮ้ยใครอยากกินเหล้าไหมเฮ้ยใครอยากกินเหล้ามีใครอยากกินเหล้าไหมครับมีใครอยากกินเหล้าไหมเฮ้ยอ่าขวดละแปดพันเอาเปล่าเอาเปล่ามีใครสนใจไหมครับมีใครสนใจไหมโอ้ยหนวกหูเว้ย อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาคราวนี้ผมจะทำน้ำผลไม้นะครับนะดูผมทำสองอย่างพร้อมกันแล้วครับนะดิเขียนไปด้วยแล้วก็สอกกรอกน้ำไปด้วยอ่ะแล้วจากนั้นก็เอาแอปเปิลมาใส่สองลูกเพื่อทำน้ำผลไม้จากนั้นก็เขย่า เขย่าจนกว่าตำรวจจะมาเออจับจับดิปิดปิดไว้สวัสดีครับเขย่าเอ๊ะเขย่า เอ๊ะ เอ๊ะ เออโอเคมาได้น้ำผลไม้แล้วนะครับท่านผู้ชมตำรวจไม่สนใจเหล้าด้วยนะท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับเราก็ต้องกลับมาทำระเบิดขวดเหมือนเดิม รสชาติดี ต่อมาก็เขย่าใช่ไหมอิ อิ เขย่าระเบิดขวดโอเคได้อีกอันหนึ่งแล้วเว้ยอ่ะท่านผู้ชมต่อมากูกลายเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วกูเขย่าสองมือแม่งเลยดิเออผมสามารถแค่เขย่าผมก็สามารถด้านซ้ายให้เป็นเหล้าด้านขวาให้เป็นน้ำมะเขือเทศเฮ้อนี่เรียบร้อยโอ้ดูท่านผู้ชมดูดิผมทำบุหรี่แม่งอย่างกับคุกกี้นะครับ <laughs> อย่างกับม้วนคุกกี้อยู่เลยเนี่ยโอ้โหกูดิเป็นคนเลวจริงๆเลยเอออยู่นอกคุกก็ไปขโมยตังค์คุณยายต้องห้าบาทแล้วกูก็โดนเข้าคุกเพราะเหตุผลบ้าๆบอๆแบบนี้โอเคเอาล่ะแต่อย่าสติแตกเลยตำรวจมันมาอีกแล้วเหลือสามชิ้นมาเร็วมาเร็วเวลาเวลาไม่คอยใครเดี๋ยวเข้าเหลือสามชิ้นสุดท้ายสามชิ้นแล้วเข้า เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหายฮึบโอเคปิดประตูพัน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  โอเคหมดแล้ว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 เก็บปั๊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 บเก็บแล้วมันจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะปิดมันจะปั๊บปั๊บไปโอ้คราวนี้ได้มีของอะไรบ้างเหรอพวกแฮ่ดูดิดูดิกูมีเยอะเลยกูมีบุหรี่เพียบพวกฮ่าอยากซื้อขายมานานแล้วฮ่าบุหรี่หกอันใช่ไหมภารกิจฮ่าบุหรี่หกอันเอาไปเลยพวกเพื่อทำให้ฉันได้หนีออกจากคุกฉันทำทุกวิถีทางเพื่องานนี้อ่ะหกชิ้นแล้วจากนั้นก็ตามด้วยนี่มะเขือเทศใช่ไหมจัดไปนี่ผมเริ่มเข้าใกล้คำว่าหนีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะฮะตอนนี้ลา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 ผสมโกโก้กับบุหรี่ <laughs> ลาลาลาใส่เข้าไปมีใครอยากกินระเบิดขวดบ้างไหมพวกหลังจากนั้นก็เขย่า เขย่าโอ้โห ทำระเบิดขวดในคุกมันเป็นอย่างนี้นี่เองความรู้สึกจบแล้วใช่ไหมวันนี้โอ้โหไม่ใช่แล้วแล้วก็อะจึ๊บ ฮ่า ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าชีวิตไอ้ข่อยแม่งจะต้องมาเขย่า น้ำผลไม้แบบนี้นะฮะอ่ะแล้วก็ต้องมาทำเชือกให้พวกไอ้คนแหกคุกด้วยเฮ้ยชีวิตกูขยี้เข้าไปจนกว่าจะเป็นเชือกเอาเออเอาใส่เข้าไปเฮ้ยชีวิตกูมีแต่ทำภารกิจอ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปอ่ะภารกิจนี้ให้กับเอ่อปาร์ตี้ของฉันเหรอเราจัดปาร์ตี้ไว้เฮ้ยนี่โอเคเราเลยต้องฉลองด้วยผลไม้นะครับตะกี้ อ่ะแต่ตอนนี้เราได้ item ใหม่แล้วเว้ย item ใหม่ item ใหม่ item ใหม่เอาล่ะท่านผู้ชมมาคราวนี้นะครับผมจะทำระเบิดขวดสามขวดไปเลยนะฮะมาดูดิว่าผมจะทำทันหรือเปล่าดิเปิดกรอกน้ำเหมือนที่แม่เคยใช้พวกเราไงเราน้องๆทุกคนนี่นะวิธีของแท้ต้องกูต้องมากรอกน้ำในโลก vr ด้วยเหรอวะเนี่ยโอเคกรอกเข้าไปแล้วจากนั้นก็ตั้งฉากไว้นะครับแล้วจากนั้นก็ใส่แบบนี้ฮ่ากูแม่งฉลาดว่ะโอเคนี่ผมแม่งฉลาดจริงแล้วจากนั้นก็โรยเลยโรยโรยลงไปโรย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 โอเคยังพร้อมเขย่ายังอ่ามานี่เขย่าสองมือฮ่าไปไงแป๊บเดียวได้ระเบิดขวดแล้ว โอเคใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วจากนั้นก็ปิดประตูแล้วก็วันใหม่ เฮ้ยท่านผู้ชมผมไม่เคยแบบว่าทำเลยว่ะผมว่าอาจจะทำได้ก็ได้นะถ้าสมมติเราเขย่าระเบิดขวดเนี่ยแล้วจากนั้นก็โยนไปที่ข้างห้องดูได้ไหมอ่ะเอาละเอาละมาใครอยากโดนไอ้ข้างห้องนู่นใช่ไหมมันทำอะไรอยู่วะน่ะดูมัน มันเต้นบนนั่นหนึ่งสองฮึบนี่เอาระเบิดโยนใส่ตำรวจดูดิฟิว ของมันก็เด้งกลับมาหาผมอยู่ดีว่ะดีหน่อยสำหรับคนที่เล่นพิเรนแบบผมนะฮะ
โอ้โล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 เฮ้ยไอ้คอยยื่นมือมาสิพวกนายมีของอะไรได้ข่าวว่ามีระเบิดขวดเหรอนายทำทั้งวันเลยเหรอ
ไหนดูหน้ามันหน่อยดิ
เอ้ยเหนื่อยเว้ยช่วงนี้ฉันต้องเลี้ยงลูก
ไหนดูตามันดิ
ว่าไงพวกแกต้องการอะไร
หน้ามันดูเบื่อโลกยังไงก็ไม่รู้อ่ะโอเคอ่ะฉันอยากให้ของขวัญแกเอาไป เอาไปพวกนี่อ่ะอ่ะนี่ นี่สี่ชิ้นเอาไปเลยระเบิดขวดตามภารกิจเพื่อให้ฉันจะได้ค้อนใช่ไหมในการหลบหนี ฮ่าดูสิ นี่วู้ฮู้ได้แล้วเว้ย